นะถึงสำลิดร่วมบริจาคให้หลวงพ่อปู่มาอีกคนละหนึ่งร้อยบาทขอบคุณคุณพี่ไพโรจน์นะครับฐานะสุนทรจิตนะครับนะและก็ครอบครัว ธนะฐานะสุนทรจิตร่วมบริจาคให้หลวงพ่อปู่อีกห้าร้อยบาทนะครับนะขอบคุณบริษัทกู้เกียรติขนส่งโอ้โหนะครับนะขอบคุณพี่ๆนะครับเราวันนี้เดินทางมานะครับนะขอบคุณคุณพี่คำแสนนะครับนะเออคุณพี่ภูศรีนะครับนะที่ร่วมบริจาคให้หลวงพ่อปู่มาอีกหนึ่งพันบาทนะครับขอให้บริษัทกู้เกียรติขนส่งเจริญรุ่งเรืองครับตอนบริษัทกู้เกียรติขนส่งก็อยู่คู่พี่น้องชาวตำบลโกกตาในตำบลมหาชัยมานานหลายปีแล้วนะครับนะให้กับปีประเด็นเดินทางมาทุกปีนะครับปีแล้วผมก็จำได้ว่าได้อ่านชื่อท่านอยู่ได้อ่านชื่อบริษัทท่านอยู่นะครับขอบคุณด้วยนะครับพี่พีนะนะคุณอานะครับนะที่มีน้ำใจ นะครับนะที่มีความศรัทธาในองค์หลวงพ่อปู่ของเรานะครับนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ถ้าไม่ศรัทธาคงจะไม่หลั่งไหลกันมาถึงขนาดนี้นะครับโอ้โหเห็นแล้วชื่นใจแต่ในพระอุโบสถไม่แน่นนะครับไม่แน่นนะครับใครอยากได้น้ำมนต์ในพระอุโบสถก็ไม่ต้องไปไปหาถุงใส่อะไรแล้วนะครับนะทางคณะกรรมการทางท่านประธานเตรียมไว้ให้แล้วนะครับนะแล้วก็โยงสายสิญจน์มาปลุกเสกให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วขอบคุณพระป่ากันหรือยัง
ดีแล้วครับ ที่อยู่ตรงนี้
เออ ลืมบอกประชาสัมพันธ์ไปนะครับตั้งแต่หัวค่ำไม่ได้คุยเลยพระป่าสามัคคีเนี่ย
ตรงนี้ เราไม่ใช่เอเลนาโทกินภรรยาของสตานิสลาฟโทกิน ยืนยันต้องเป็นพาสปอร์ตกับกุญแจตู้นิรภัยของเขา
พอดีหันได้เห็นวันนี้โอ้โห
เราไม่ใช่เอเลนาโทกิน
ใหญ่กว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ